คลิปนี้จะต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วที่เราคุยกันเรื่อง Krebs Cycle นะครับ part นี้เป็น part ที่ สาม เป็น part เกือบเกือบ part สุดท้ายแล้วนะครับ เราจะพูดถึงกระบวนการที่มีชื่อว่า Electron Transport Chain นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ทบทวนเนื้อหาที่แล้วมาไม่ว่าจะเป็น Glycolysis Acetyl CoA Process แล้วก็อีกอันหนึงคือ Krebs Cycle ก็อาจจะย้อนกลับไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำความเข้าใจในเรื่องนี้ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น พี่หมาเริ่มเลยนะครับ ก็การทำความเข้าใจเรื่อง Electron Transport Chain เนี่ยเดี๋ยวพี่หมาแยกย่อยออกมาสักประมาณ สี่คำถามย่อยก่อนนะครับ มาดูกันว่าคำถามแรกคืออะไรสำหรับคำถามที่หนึ่งนะครับก็คือกระบวนการ Electron Transport Chain เนี่ยหรือว่า อี ที ซี เนี่ยมันมีขึ้นมาเพื่ออะไรก่อน เรามาตอบคำถามข้อนี้พร้อมๆกันนะครับ การจะตอบคำถามข้อนี้นะครับจะต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่าเป้าหมายของกระบวนการการหายใจระดับเซลล์เนี่ยมันเป็นไปเพื่อการสร้างสารพลังงานสูง เอ ที พี เนี่ยเพื่อที่จะให้เซลล์เนี่ยเอาไปใช้ในกระบวนการต่างๆ ใช่ไหมครับ ทีนี้ลองสังเกตจากกระบวนการที่เราได้ทำความเข้าใจกันไป ไม่ว่าจะเป็นไกลโคไลซิสหรือ Pyruvate Oxidation หรือว่าแม้กระทั่ง Krebs Cycle เนี่ยนอกจาก เอ ที พี หรือว่าสารพลังงานสูงในรูปของ เอ ที พี ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยเราพบว่ามันมีสารอื่นอีกด้วยใช่ไหมที่มันถูกสร้างออกมา ไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอ ดี เอช กับอีกตัวหนึ่งคือ เอฟ เอ ดี เอช ทู ถูกไหมครับ ทีนี้ไอ้เจ้า สอง ตัวนี้แหละจะถูกนำมาใช้เอามาเข้าสู่กระบวนการ Electron Transport Chain เพื่อที่เจ้า สอง ตัวเนี้ยจะถ่ายเทอิเล็กตรอนไปในกระบวนการ Electron Transport Chain เนี่ยครับแล้วก็ได้เป็น เอ ที พี ออกมา พูดง่ายๆก็คือมีการอาจจะใช้คำง่ายๆ ก็คือว่าเราเปลี่ยนจาก เอ็น เอ ดี กับ เอฟ เอ ดี เอช ทู เนี่ยให้กลายเป็น เอ ที พี นั่นเองคำถามต่อไปนะครับก็จะเป็นคำถามอีกหนึ่งคำถามที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือว่าเจ้ากระบวนการ อี ที ซี หรือว่า Electron Transport Chain เนี่ยมันเกิดขึ้นที่บริเวณไหนของเซลล์ โดยตอนนี้เราโฟกัสที่เซลล์ประเภทยูแคริโอตกันก่อนนะครับ โอเค พอกระดานเราสะอาดพร้อมเราลุยกันต่อครับ สมมุติว่าเรามีเซลล์ยูแคริโอตนะครับ ไอ้เจ้า Electron Transport Chain เนี่ยมันเกิดขึ้นในบริเวณออร์แกเนลชนิดนี้นะครับ ออร์แกเนลชนิดนี้มีลักษณะเป็น สอง เยื่อหุ้ม เรียกมันว่าไมโทคอนเดรียนะครับ โดยที่ไอ้เจ้ากระบวนการ อี ที ซี เนี่ยจะเกิดขึ้นบริเวณเยื่อหุ้มชั้นในของไมโทคอนเดรียนะครับ มีชื่อว่า cristae หรืออาจจะเรียกทับศัพท์ไปว่า inner membrane ก็ได้เช่นกันครับ โอเค ทีนี้ก่อนที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับ เราอาจจะต้องมาดูโครงสร้างภายในโดยภาพรวมมันก่อน สมมุติว่าเราหั่นน้องไมโทคอนเดรียเหมือนเราหั่นแตงโมนะครับ เราก็จะพบว่าข้างในเนี่ยมีเยื่อหุ้ม สอง ชั้น ใช่ไหมเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเยื่อหุ้มชั้นในคือ inner membrane ใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญของเรื่องนี้นั่นก็คือว่ามันจะมี สอง บริเวณที่เกี่ยวข้องกับ electron transport chain ส่วนแรกนะครับ เราเรียกมันว่า intermembrane space พี่หมาจะใช้สีฟ้าเนาะ ส่วนสี ส้มพี่หมาจะใช้แทนของเหลวที่อยู่ด้านใน เราเรียกมันว่า matrix นะครับ เพราะฉะนั้นมีอยู่ สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ทุกคนคือ intermembrane space กับ matrix แล้วเดี๋ยวเราลุยกันต่อ เรามาดูโครงสร้างภายในของเยื่อหุ้มชั้นในของมันกันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่มีการถ่ายทอดอิเล็กตรอน ส่วนที่พี่หมาวาดเป็นสีดำๆนี่คือฟอสโฟลิปิดนะครับ แล้วก็ภายในจะประกอบไปด้วยก้อนโปรตีนที่ใช้ในการลำเลียงอิเล็กตรอน พี่หมาเขียนว่ามีเลขหนึ่งโรมันเขียน มีเลขสองโรมันเขียน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเรียกว่า ซี โอ แล้วก็ Q ย่อมาจาก Coenzyme Q นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีอีกหลาย ๆ ตัวทุกคน เรียงไปเลยตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าจะมีบางตัวที่พี่หมาไม่ได้เขียนเป็นเลขโรมัน อันนั้นก็คือว่าเป็นตัวที่ช่วยให้ไอ้เจ้าก้อนโปรตีนเลขโรมันทั้งหลายแหล่เนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดอิเล็กตรอนได้ดีขึ้นนะครับ ซี วาย ที ย่อมาจากไซโตโครม อันสุดท้ายจะเป็นส่วนที่สำคัญมาก ๆ ก็จะเป็นก้อนโปรตีนอีกอันหนึ่งนะครับ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการสร้าง เอ ที พี ออกมาจากกลไกจากกระบวนการเหล่านี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า เอ ที พี Synthase เดี๋ยวพี่หมาเอาไปเขียนด้านบนดีกว่าจะได้สะดวกในการเรียนในขั้นตอนต่อไปนะครับ ทีนี้มาถึงคำถามที่ สาม แล้วครับคำถามรองสุดท้ายคำถามนี้ก็คือว่าแล้วพี่หมาแล้วไอ้เจ้า อี ที ซี หรือว่า Electron Transport Chain เนี่ยมันทำงานอย่างไรล่ะ ตอบน้องทีพี่หมาเริ่มต้นแบบนี้นะครับ ก็คือว่าหลังจากผ่านกระบวนการไม่ว่าจะเป็น glycolysis pyruvate oxidation แล้วก็ Krebs cycle เราก็จะได้สารพลังงานสูงในรูปแบบของ เอ็น เอ ดี เอช กับ เอฟ เอ ดี เอช ทู ออกมาถูกไหมครับ ไอ้เจ้า สอง สารชนิดนี้เนี่ยมันก็จะปล่อยอิเล็กตรอนให้มันถูกถ่ายทอดผ่านไอ้เจ้าเส้นทางที่มันเป็นก้อนโปรตีนเหล่านี้ครับ เพื่อที่จะให้ทำให้เกิดความสามารถในการสร้างพลังงาน เอ ที พี ขึ้นมา พี่หมาแวะนิดนึงตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอ ดี เอช หรือว่า เอฟ เอ ดี เอช ทู เนี่ยมันอยู่ในเมทริกนะครับที่เป็นสีส้มๆที่พี่หมาระบายไว้ หลักการก็คือว่าไอ้เจ้า สอง สารเนี่ยเราเริ่มจากอันแรกกันก่อน เอ็น เอ ดี เอช เนี่ยมันจะให้อิเล็กตรอนแก่ก้อนโปรตีนพวกนี้ แล้วก็จะลำเลียงไปเรื่อยๆ จนไปถึงส่วนสุดท้ายนะครับ โดยมีลำดับดังนี้นะครับสำหรับ เอ็น เอ ดี เอช เนี่ยจะไล่ตั้งแต่ก้อนที่ หนึ่ง ไปที่ โค คิว ไปที่ สาม ไปที่ไซโตโครมแล้วก็ไปที่ก้อนที่ สี่ ครับสำหรับ เอฟ เอ ดี เอช ทู ก็จะแตกต่างออกไปนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ก้อนที่ สอง ไปที่ โค คิว ไปที่ก้อนที่ สาม ไปที่ไซโตโครมแล้วก็ไปที่ก้อนที่ สี่ นั่นเอง โดยหลักการนะครับมันก็คือค่อยๆ ส่งผ่านอิเล็กตรอนไป แล้วมันมีการปลดปล่อยพลังงานออกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวพลังงานเหล่านี้จะก่อให้เกิดความสามารถในการสร้าง เอ ที พี ขึ้นมาเดี๋ยวพี่หมาว่าต่อไป และสุดท้ายนะครับอิเล็กตรอนจะถูกส่งมาที่อันสุดท้าย และมีตัวรับอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายเป็นออกซิเจน และเปลี่ยนเป็นน้ำเป็นโมเลกุลน้ำนั่นเอง จึงเป็นที่มาของกระบวนการนี้ครับที่เรียกว่าการหายใจระดับเซลล์ โดยใช้ออกซิเจน แล้วเราก็เข้าสู่คำถามสุดท้ายของเรื่องนี้กันแล้วครับ คือคำถามที่ สี่ ถามว่าพี่หมาแล้ว เอ ที พี ที่พี่หมาบอกว่ามันสร้างขึ้นมาได้เนี่ยสร้างขึ้นมาจาก เอ็น เอ ดี เอช กับ เอฟ เอ ดี เอช ทู เนี่ยมันสร้างขึ้นมาได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันไป พร้อมๆกัน เริ่มกันเลยนะครับ จากเมื่อกี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอ ดี เอช กับ เอฟ เอ ดี เอช ทู เนี่ยมันสามารถที่จะให้อิเล็กตรอนและอิเล็กตรอนก็จะถูกถ่ายทอดไปตามส่วนต่างๆของเยื่อหุ้มชั้นในของไมโทคอนเดรียใช่ไหมครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาอิเล็กตรอนมันถูกถ่ายทอดไปเนี่ยครับมันปลดปล่อยพลังงานออกมาด้วย แล้วไอ้เจ้าพลังงานที่อิเล็กตรอนมันปล่อยออกมาเนี่ยเวลามันถูกถ่ายทอดบริเวณเยื่อหุ้มชั้นในเนี่ยมันก็เกิดการอาจจะใช้คำว่ามันเหนี่ยวนำให้โปรตอนที่อยู่บริเวณสีส้ม หรือว่าอยู่บริเวณเอ่อเมทริกเนี่ยมันแพร่จากบริเวณเมทริกไปอีกฝั่งหนึ่งทุกคน ให้คิดซะว่ามันเหมือนว่าโดนเหนี่ยวนำให้ข้ามสะพานไป จากบริเวณที่อยู่ด้านในเนี่ยเดินข้ามสะพานออกไปด้านนอก เพราะฉะนั้นความเข้มข้นของโปรตอนเนี่ยจะเริ่มเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยที่โปรตอนบริเวณสีฟ้าหรือว่า intermembrane เนี่ยจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น สิ่งนี้เราเรียกว่ามันทำให้การถ่ายทอดอิเล็กตรอนเนี่ยมันทำให้เกิดความแตกต่างของโปรตอนหรือว่าไฮโดรเจนไอออนเกิดขึ้นระหว่างสองฝั่งของเยื่อหุ้มชั้นใน ก็คือฝั่งที่เป็นสีฟ้าที่พี่หมาวาดไว้ให้นั่นก็คือ intermembrane space ใช่ไหมครับ และก็ฝั่งด้านในที่เราเรียกว่า matrix ซึ่งทุกคนไอ้เจ้ากระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่สำคัญมากๆ แล้วเดี๋ยวมันจะทำให้เกิด เอ ที พี เกิดขึ้น พี่หมาอธิบายเพิ่มเติมไปอีกสักนิดนึงนะครับไอ้เจ้าความแตกต่างของเจ้าโปรตอนเนี่ยเราเรียกกระบวนการเนี้ยที่มันจะส่งผลให้ทำให้เกิดการสร้าง เอ ที พี เนี่ยครับเราเรียกมันว่า chemiosmosis พี่หมาวาดซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทุกคนจะได้เห็นว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็คือว่าในจังหวะที่มันมีการถ่ายทอดอิเล็กตรอนไปตามเยื่อหุ้มชั้นในใช่ไหมครับ มันก็จะเหนี่ยวนำให้เจ้าไฮโดรเจนไอออนหรือว่าโปรตอนที่อยู่บริเวณเมทริกเนี่ยมันเกิดการแพร่ออกไปทางด้านนอก หรือฝั่งสีฟ้าที่เราเรียกว่า intermembrane space ทีนี้พอมันแพร่เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดความแตกต่างของความเข้มข้นของเจ้าโปรตอนเนี่ยเกิดขึ้น เราลองจินตนาการนะครับ ก็คือว่าสมมติพอมันเคลื่อนที่ไปข้างนอกหมดแล้วเนี่ย มันหมายความว่าเฮ้ย ถ้าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย มันก็จะควรจะต้องแพร่กลับมาด้วย ถูกไหม แต่ทีนี้มันแพร่กลับไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีช่อง ไม่มีโปรตีนที่จะสามารถลำเลียงกลับเข้ามาสู่ในบริเวณเมทริกซ์ เพราะฉะนั้นมันมีเพียงแค่ก้อนโปรตีนก้อนเดียวเท่านั้นที่สามารถที่จะลำเลียงโปรตอนกลับเข้าสู่บริเวณเมทริกซ์ได้ ตัวนั้นคือตัวสุดท้ายที่พี่หมาวาดไว้ให้ นั่นก็คือ เอ ที พี synthase นะครับ โปรตอนมันก็จะค่อยๆถูกลำเลียงผ่านไอ้เจ้าก้อนโปรตีนตัวนี้ เอ ที พี synthase แล้วเมื่อมันมีการลำเลียงโปรตอนผ่านช่องทางตรงนี้เนี่ย ก็จะมีการสร้าง เอ ที พี เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เราเรียกกระบวนการนี้ว่า oxidative phosphorylation แล้วก็มีเกร็ดสักเล็กน้อยนะครับ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเรามีโมเลกุลของ เอ็น เอ ดี เอช หนึ่ง โมเลกุลเนี่ยครับ พอผ่านกระบวนการนี้เราก็จะสร้าง เอ ที พี ได้ทั้งหมด สาม เอ ที พี ส่วน เอฟ เอ ดี เอช ทู เนี่ยเราก็จะสร้างเป็น เอ ที พี ได้ทั้งหมด สอง เอ ที พี นะครับ แต่การคำนวณตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการประมาณจากทฤษฎีเฉยๆนะครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับ เราจะมาดูกันนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าเราสรุปปริมาณ เอ ที พี ที่ได้จากกระบวนการที่เรียกว่า aerobic cellular respiration หรือการหายใจระดับเซลล์แบบใช้ออกซิเจนเนี่ยเราจะได้ เอ ที พี ออกมาทั้งหมดกี่โมเลกุลเมื่อสิ้นสุดกระบวนการทั้งหมด ถือว่าเป็นการทบทวนไปในตัวเลยนะครับ โดยเริ่มต้นจากขั้นตอนที่ หนึ่ง นั่นก็คือไกลโคไลซิสที่เราได้ทำความเข้าใจกันไปแล้ว เมื่อสิ้นสุดไกลโคไลซิสเนี่ยหนึ่งน้ำตาลกลูโคสเราจะได้ออกมาทั้งหมด สอง เอ็น เอ ดี เอช นะครับ แล้วก็ได้ทั้งหมด สอง เอ ที พี เดี๋ยวพี่หมาเขียนให้ ส่วนอันที่ สอง กระบวนการ pyruvate oxidation หรือว่า acetyl CoA process เราก็จะได้ออกมาทั้งหมด สอง เอ็น เอ ดี เอช นะครับ ส่วน Krebs cycle จะเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานิดนึง คือเราจะได้ออกมา หก เอ็น เอ ดี เอช สอง เอฟ เอ ดี เอช ทู เดี๋ยวพี่หมาย้ายขึ้นไปเขียนด้านบนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราลองไล่กันดูซิว่าเจ้า เอ ที พี เนี่ยในเมื่อผ่านกระบวนการเหล่านี้เนี่ยได้ออกมาเท่าไหร่บ้างนะครับ ในส่วนของไกลโคไลซิสก็จะได้ สอง เอ ที พี acetyl ไม่ได้เนาะ ส่วน Krebs cycle เราจะได้ออกมาเป็น สอง เอ ที พี เช่นเดียวกัน ทีนี้เราลองนับรวมสำหรับ เอ็น เอ ดี เอช เนี่ยเราก็จะได้ออกมาเป็น สิบ เอฟ เอ ดี เอช ทู ได้ สอง และ เอ ที พี ที่ สี่ โมเลกุล หลักสำคัญในการคำนวณนะครับ อย่าลืมว่าผ่านไกลโคไลซิสแล้วเราจะได้ออกมาเป็น สอง pyruvate เพราะฉะนั้นเวลามันเข้าสู่กระบวนการ pyruvate oxidation หรือ Krebs cycle นะครับ ในแต่ละ cycle ได้ออกมาเท่าไหร่ เราต้องเอาไปคูณ สอง ด้วยเช่นเดียวกัน ได้ออกมาตามจำนวนที่พี่หมาเขียนไว้ให้บนกระดานครับ ทีนี้มันจะมีประเด็นนิดนึงนะครับที่ทำให้เซลล์แต่ละประเภทเนี่ยได้ เอ ที พี ออกมาที่แตกต่างกัน ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าไอ้เจ้ากระบวนการไกลโคไลซิสเนี่ยมันเกิดขึ้นบริเวณไซโทซอลของไซโทพลาซึมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เอ็น เอ ดี เอช ที่ได้เนี่ยมันเลยลอยอยู่ในไซโทพลาซึม เซลล์จำเป็นจะต้องลำเลียงมันเนี่ยเข้าไปอยู่ในบริเวณเมทริกของไมโทคอนเดรีย แล้วค่อยเข้าสู่กระบวนการ Electron Transport Chain ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เฮ้ย ไอ้เจ้า เอ็น เอ ดี เอช ที่ได้จากไกลโคไลซิสเนี่ยมันถูกลำเลียงเข้าไปในไมโทคอนเดรียได้อย่างไร โดยการลำเลียงเข้าไปเนี่ยครับเราพบว่ามีอยู่ สอง รูปแบบ แบบแรกคือมี เอ็น เอ ดี เอช แล้วลำเลียงเข้าไปอยู่ในรูปของ เอ็น เอ ดี เอช กับแบบที่ สอง คือเรามี เอ็น เอ ดี เอช แต่ตอนเราลำเลียงเข้าไปเนี่ยเราลำเลียงเข้าไปอยู่ในรูปของ เอฟ เอ ดี เอช ทู สำหรับการลำเลียงแบบแรกนะครับจะพบในเซลล์ที่อยู่ในอวัยวะเช่น ตับไตและก็หัวใจ จึงทำให้เราสามารถที่จะคำนวณค่าของ เอ ที พี ออกมาได้ตามปกติเท่าที่เราคำนวณได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเดิมลำเลียง เอ็น เอ ดี เอช แล้วก็ได้ เอ็น เอ ดี เอช เพราะฉะนั้นถ้าคูณกันไปแล้วเนี่ย เอ ที พี รวมที่ได้จากเซลล์ตับไตหัวใจเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามสิบแปด ในขณะที่ถ้าเป็นเซลล์ที่ลำเลียงเข้าไปในรูปของ เอฟ เอ ดี เอช ทู ก็จะได้ทั้งหมด สามสิบหก เอ ที พี นั่นเอง โดยที่วิธีการคำนวณก็ไม่ได้ยากอะไรทุกคน เราเริ่มจากการเปลี่ยนจาก เอ็น เอ ดี เอช จาก หนึ่ง เอ็น เอ ดี เอช เนี่ยเรารู้อยู่แล้วจากขั้นตอนที่เรียกว่า Electron Transport Chain ที่ว่า หนึ่ง เอ็น เอ ดี เอช จะเท่ากับ สาม เอ ที พี ในขณะที่ เอฟ เอ ดี เอช ทู หนึ่ง โมเลกุลก็จะเท่ากับ สอง เอ ที พี เพราะฉะนั้นก็ใช้คณิตศาสตร์ในการคำนวณเพื่อที่จะได้ค่าของ เอ ที พี ทั้งหมดออกมา เป็นอันจบปิ้งสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าพี่หมาหมดแรงแล้ว บ๊ายบาย สู้เขานะครับ พวกนายทำได้